ในปีหนึ่งที่ผ่านมาภายใต้ปัญหาไวรัสโควิดเนี่ยนะครับ ชาวต่างประเทศไม่เดินทางมาในประเทศไทยหรือเข้ามาได้ยากมากนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทาง ทีเส็บทำก็คือพยายามตอบสนองนะครับและพยายามช่วยเหลือเยียวยาทางด้านผู้ประกอบการมาเป็นลำดับก็ประสบปัญหาด้วยกันทุกคน ซึ่งเป็นปัญหาที่หนักมากนะครับ อย่างเช่นในจังหวัดภูเก็ตอย่างที่เกาะสมุยอะไรต่างๆ ก็ทุกคนโดนหนักหมดนะครับ โดยเฉพาะพื้นที่ที่พึ่งพาตลาดต่างประเทศเป็นหลักนะครับ เราก็ช่วยมาตั้งแต่ต้นในเรื่องของการจัดประชุมเมืองไทยภูมิใจกว่า คือการมอบงบประมาณในการจัดประชุม แต่อย่างไรก็ตามต้องยอมรับครับว่าเราไม่สามารถพึ่งพาตลาดในประเทศได้อย่างเดียว เพราะประเทศไทยเนี่ยพึ่งพาตลาดต่างประเทศเยอะ แต่ว่าในระหว่างนี้เราต้องสู้ต่อนะครับ เราก็เลยทำในลักษณะของ virtual exhibition virtual convention มา ก็ตั้งแต่ปีที่แล้วตอนที่ปลดล็อกให้มีการจัดประชุมในประเทศได้เนี่ยนะครับ แต่สิ่งสำคัญก็คือยังไม่เคยมีการทำแพลตฟอร์ม การทำสัมมนา การทำจัดประชุม exhibition convention ทุกอย่างเนี่ยในงานเดียว แล้วเป็นการลักษณะที่เป็นการจัดเต็มรูปแบบ เพราะฉะนั้น Thailand MICE Virtual Expo ที่เราจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไปเนี่ย จะเป็นการกิจกรรม สาม กิจกรรมหลักด้วยกันในงานเดียว หนึ่ง Business Matching คือเรามีผู้ประกอบการนะครับ เรามี สาม ส่วน ส่วนแรกคือโรงแรม ซึ่งจะต้องได้รับมาตรฐาน ที เอ็ม วี เอส คือมาตรฐานของการจัดงานของทาง ทีเส็บ แล้วก็ต้องมีมาตรฐาน สอง เอช ด้วยก็คือ Hygiene แล้วก็เป็นในเรื่องของ Hybrid ครอบคลุมทั่วประเทศ สอง ก็คือ Organizer Organizer คือ ดี เอ็ม ซี คือผู้จัดงาน ส่วนที่ สาม ก็คือพวก Tech ต่างๆ เป็นเรื่องของ Innovation ที่เข้ามาช่วยในการที่ทำให้งานง่ายขึ้นโดยเฉพาะทางด้าน Virtual อันนี้ก็จะเป็นงาน Business to Business บี ทู บี นะครับ คือการเจรจาธุรกิจ อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของ Webinar ทุกครั้งเวลาการจัดประชุมจัดสัมมนาเนี่ยหรือว่าจัด Exhibition เนี่ยซึ่ง Webinar เราทำมาเยอะแล้ว แต่การที่จัดมาเป็นแพลตฟอร์มเดียวกัน แล้วต้องไลฟ์แล้วถามตอบสดเนี่ยยังไม่เคยมีการจัดมาก่อน เราก็เชิญนะครับ แขนงต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องไมซ์ทั้งหมดเรื่องธุรกิจทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโลจิสติกนะครับเราก็ได้ประธานเคอรี่มานะครับแล้วก็จะมีในส่วนของคุณมาริสานายกสมาคมโรงแรมก็จะพูดเรื่อง hospitality มีคุณสมเด็จท่านเป็นอธิบดีกรม ดี ไอ ที พี ท่านก็จะมาพูดให้ฟังว่าลักษณะงาน exhibition แบบ new normal ทำยังไง แล้วอีกหลายส่วนนะครับที่จะมาร่วมกันนี่ก็เป็นส่วนของ webinar ทั้ง สอง วันนะครับ ส่วนที่ สาม ในส่วนของเวิร์กช็อปก็จะมี เทรนด์ใหม่ๆที่เวลาคนจัดงาน โดยเฉพาะการจัดเป็นหมู่คณะเข้ามาเพื่อสัมผัสความเป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทย มีในส่วนของเชฟนะครับที่เป็น master chef มา ส่วนของเอกลักษณ์ก็จะมีในเรื่องของหุ่น ในเรื่องของการสอนทำศิลปะวัฒนธรรมต่างๆ เพราะฉะนั้นแต่ละคนก็จะมาร่วมกันอยู่ในแพลตฟอร์มเดียวกัน ในเว็บเดียวกันคือเว็บ thailand mice virtual expo dot com หรือเข้าที่แฟนเพจของทาง ทีเส็บ ก็ได้นะครับ